ภาษาจีนคำศัพท์เกี่ยวกับคนจีนโพ้นทะเลเคยได้ยิน华侨华人华裔ไหมคะและสามคำเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงใช่ไหมคลิปนี้มีคำตอบกดหัวใจกดติดตามแชร์คลิปนี้ให้กับอาจารย์ด้วยนะคะเริ่มต้นที่华侨กันก่อนเลยค่ะ华侨จะเทียบเท่ากับคำว่า overseas Chinese ซึ่ง overseas Chinese ตรงเนี้ยมันหมายถึงคนที่เป็นคนจีนจริงๆนะคะถือสัญชาติจีนอยู่มี passport จีน แต่ย้ายไปทำ business ต่างประเทศหรือว่าไปทำงานต่างประเทศ อันนี้เรียกว่า华侨หรือว่า overseas Chinese นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดู华人华人เนี่ยจะหมายถึงเชื้อสายจีนค่ะ เช่น คนไทยเชื้อสายจีน อาจจะถือสัญชาติจีนก็ได้ หรือถือสัญชาติในประเทศนั้นๆก็ได้ แต่ยังมีความเป็นเชื้อสายจีนอยู่นะคะ อันเนี้ยเราเรียกว่า ethnic Chinese ethnic Chinese ก็คือคนที่เป็นเชื้อสายจีน อ่ะทีนี้มาดู华裔ค่ะ 华裔เนี่ยอันเนี้ยจะเปรียบเสมือนกับลูกหลานคนจีนนะคะ รุ่นหลังๆ และอย่างจะจะเนี่ยเป็น华裔ละค่ะ ก็คือเป็น Chinese descendant นะคะ เท่ากับภาษาอังกฤษก็คือเป็นลูกหลานคนจีนรุ่นหลังๆนะอ่ะลองเอาไปใช้ดูได้นะคะ อันนี้อธิบายให้หมดเรียบร้อยแล้ว ใครอยากจะเรียนจีนตั้งแต่ศูนย์ค่ะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ติดต่อมาได้เลย สอนตั้งแต่ออกเสียงพินอิน ไปจนถึงเอาตัวรอดได้ ไม่ได้ดูวิดีโออย่างเดียวแต่ว่ามี one message นะคะ ในการตอบโต้กันได้ด้วยค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ